ตอนนี้ไปไหนมาไหนนี่ การเลือกตั้งนี่
อื้อหือคึกคัก
คึกคักมาก
อืม
นะครับ แม้กระทั่งช่วงสงกรานต์เนี่ยเลือกตั้งก็ยังคึกคักนะก็เห็นผู้สมัครเนาะไปร่วมงานสงกรานต์แล้วก็ป้ายผู้สมัครเนี่ยก็มีการปะแป้ง
อ่าอ่า เหมือนกับยังไงมันเป็นแบบกิจกรรมที่ที่มันสร้างสีสัน
ครับ
เอ่อหลังจากที่หายไป สี่ปีเนาะ
สี่ปี
เนาะอืม
ครับคือส่วนตัวผมผมชอบบรรยากาศแบบนี้
อืม
คือมันดูคึกคักไปไหนมาไหนคนก็พูดถึงกันเรื่องเลือกตั้ง
อืมอืม
ที่จะกำหนดอนาคตประเทศของเราในอีกสี่ปีข้างหน้านี้
อืม
นะครับซึ่ง ตอนนี้ก็
ครับ
ต้องมาทบทวนกฎกติกามารยาทในเรื่องของการเลือกตั้งหลายท่านอาจจะหลงลืมไปแล้วก็หลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย
อ่ะฮะ อือฮึ ครับผม เปลี่ยนแปลงปรับปรุงอ่าใช่
นะครับ
นะครับสำหรับในเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ
ก็เปิดให้ลง ใช้
ลงทะเบียน
ระบุสิทธิ์ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่า
อืม
มันชี้ให้เห็นว่าคนให้ความสนใจ
ครับ
ในการเลือกตั้ง เยอะมากขึ้น
โอ้ก็รวมๆแล้วประมาณสองล้านกว่าคนใช่ไหมทั้งในประเทศและ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละนะครับ
นอกราชอาณาจักร ครับ
แล้วก็สำหรับ การใช้สิทธิ์นะครับอย่างที่บอกนะ จะไปใช้สิทธิ์ในวันที่เจ็ดนะครับคือวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับตั้งแต่แปดโมงเลยนะครับจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวดูอีกทีว่าทางหน่วยกลางที่เขากำหนดไว้อะจะเป็นที่ไหนแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นที่เดิมแหละที่ที่ใครที่เคยไปใช้เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
เพราะว่าจะมันจะเป็นหน่วยใหญ่อะ
ครับ
นะครับแต่บางจังหวัดอาจจะมีให้ สองสาม หน่วยก็ก็มีเหมือนกันอย่างที่ปทุมอย่างเงี้ยปทุมเขาก็กำหนดเอาไว้ประมาณสักสามหน่วยเพราะว่า
อืม
มีเยอะ
ครับแต่ว่าคือหน่วยที่เลือกเนี่ยเราเลือกไปแล้วนะ
อ่าอ่า
ตอนที่เราลงทะเบียนว่าเราสะดวก
ใช่ สะดวกหน่วยไหน
ไปเลือกที่หน่วยไหนท่านก็ไปตามที่หน่วยนั้น
อืม ครับส่วนการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรครับเขาจะไปใช้สิทธิ์ระหว่างวันที่ยี่สิบสี่จนถึงห้าพฤษภาคมอันนี้
ครับ
เวลาเยอะหน่อยเขาให้เวลาเยอะหน่อยเพราะอยู่ต่างประเทศเนี่ย
เดินทางลำบากก็ไปดูว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขากำหนดที่ไหน
ครับ
ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นที่สถานทูต
อืมอืม
ของไทยประจำประเทศนั้น
ใช่ใช่ ครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบ ไม่ทันจริงๆอ่ะ
ๆครับ
เออไม่สามารถไปลงทะเบียนได้เมื่อรอบที่แล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยเขาจะให้ชี้แจง
อืม ครับ
ว่าทำไมในวันเลือกตั้งคุณถึงไปไม่ได้เพราะบางคนอาจจะ
ครับ
อาอาจจะไปเป็นคณะกรรมการก็ได้
อืม
ตามหน่วยที่ตัวเองไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
ครับ
เพราะว่ารอบนี้เขาบอกเขาใช้บุคลากรเยอะเพราะว่าหน่วยเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
เยอะอยู่นะฮะดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวพอเลือกตั้งเสร็จเนี่ยถ้าเกิดเราต้องมีหน้าที่จริงๆอ่ะมันจะมีเอกสารมาให้เรานะว่าเราปฏิบัติหน้าที่ที่ไหนที่ไหนแล้วก็เอาวันนี้ไปชี้แจงกับทางกกต.ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราก็จะไม่เสียสิทธิ์
ก็คือ ก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันแล้วก็หลังวันเลือกตั้งเจ็ดวัน
อ่ะฮะหลัง ใช่
นะครับก็สามารถไป
ครับ
ยื่นจริงๆเดี๋ยวนี้ยื่นทางออนไลน์ก็ได้
อ่าสะดวก
ทางแอป Smart Vote
อืม
ทางแอปไทย ไอ ดี ก็ได้
ครับ
หรือว่าจะไปยื่นณที่ว่าการอำเภอก็ได้
ก็ได้
เกี่ยวกับว่าท่านไม่สามารถไปเลือกตั้งได้ก็มีเหตุผลต่างๆนานาและท่านก็จะไม่เสียสิทธิ์ครับก็แจ้งเอาไว้นะครับ
ฮะ อ่า ครับ อ่า